ช่วงเสพติดสื่อลามก และรับใช้พระเจ้าไปด้วยความรู้สึกตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆคือไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองความเชื่อลดน้อยลงหรืออะไรเลยแค่อยากทำให้ตัวเองรู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลายหลังจากการรับใช้นั่นคือแรงจูงใจแรกๆเลยก็เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง
พระเจ้าทำงานกับเราอย่างไรบ้างขณะที่เราเสพติดสื่อลามกครับ
ถ้าเราจะวัดกันว่าพันธกิจเราเติบโตไหมถ้าคุยเรื่องของจำนวนงาน จำนวนบุคลากร ผมขอตอบว่าใช่แต่ถ้าถามว่าลึกลงฝ่ายวิญญาณ สำหรับตัวผมวัดเรื่องความสัมพันธ์กับพระเจ้า ผมกล้ายืนยันว่าณเวลานั้นคือไม่ ผมไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า
แม้เรายังนมัสการ อธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ แต่ทำไมเรายังหลุดพ้นไม่ได้ครับ
ถึงแม้ว่าช่วงเวลานั้นผมจะนำนมัสการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์แล้วก็สอนน้องๆในพันธกิจต่างๆแล้วก็ในโบสถ์ แต่ผมไม่รู้สึกว่าผมไม่สามารถหลุดพ้นจาก สื่อลามกได้เพราะผมคิดว่าผมไม่ได้กลับใจจริงๆผมไม่ได้มีความยำเกรงพระเจ้าจริงๆแล้วก็ผมยังไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองที่ว่าคุณค่าที่แท้จริงของผมนั้นอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร จนกระทั่งผมไปทำโรงเรียนหัวใจพระบิดา ในโรงเรียนนั้นพระเจ้าสำแดงให้ผมรู้จัก หัวใจของพระเจ้าที่มีต่อผมแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องกลับใจใหม่จริงๆผมต้องเริ่มต้นใหม่จริงๆเพื่อให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนในชีวิตมากขึ้น
เลิกเสพติดสื่อลามกยากกว่าการเลิกยาเสพติดอย่างไรบ้างครับ
สำหรับการ เลิกสื่อลามกยากกว่าเลิกสิ่งเสพติดแต่เรื่องของสื่อลามกมันเกี่ยวกับความรู้สึกมันเกี่ยวกับอารมณ์ล้วนๆที่มันไม่สามารถที่จะมีใครมาควบคุมอารมณ์ของเราได้และเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของคนอื่นได้ด้วยเช่นกันผมก็เลยคิดว่าการเลิกสื่อลามกเป็นสิ่งที่ยากมากถ้าเราไม่ใจแข็งจริงๆแล้วถ้าเราไม่รู้วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในชีวิตของเราจริงๆ
อะไรคือสาเหตุว่าทำไมเราต้องดูสื่อลามกครับ
ช่วงที่ผมดูสื่อลามกจริงๆผมคิดว่าเพราะว่าความสัมพันธ์ของผมกับพระเจ้าไม่ดีนั่นเป็นปัญหาเลยคือไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองแล้วพยายามดึงดูดพยายามหาจากสิ่งรอบข้างเข้ามาเพื่อที่จะเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองนั่นก็คือเรื่องของสื่อลามกคือเวลาเราดูสื่อลามกเรารู้สึกดีเรารู้สึกมีความสุขแล้วมันก็จะทำให้เราลืมความทุกข์ไปโดยเราไม่ได้สนใจเลยว่าผลกระทบที่จะตามมานั้นคืออะไร ผมไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อเรื่องของเพศทำให้ผมมีอารมณ์โมโหอารมณ์ร้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้พระเจ้ารื้อฟื้นความสัมพันธ์ของผมกับลูกชายผมรู้สึกมันเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่มากๆ